สวัสดีครับตั้มนะครับยังอยู่กับเรานะครับในรายการอร่อยแย่งซีนนะครับในคลิปนี้นะครับเราจะมาทำทับทิมเหนียวนะครับหรือทับทิมแป้งโบราณ วัสดุอุปกรณ์น้อยนะครับแต่ทำง่ายนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูไปชมกันเลยครับ อันดับแรกนะครับผมก็จะใส่น้ำลงไปนิดหน่อยนะครับเหมือนเดิมครับทำไซส์ทดลองเล็กน้อยนะครับเพื่อสาธิตให้เพื่อนๆดูนะครับ แล้วผมก็จะใส่สารส้มนะครับเล็กน้อยนะครับ ใส่เพราะอะไรเดี๋ยวผมจะบอกท้ายๆคลิปนะครับแล้วก็คนนะครับให้ละลายนะครับ บางคนว่า อาจจะไม่ใส่สารส้มอย่างนี้จะเปรี้ยวหรือเปล่าไม่เปรี้ยวนะครับเพราะว่าเราใส่เล็กน้อยนะครับเดี๋ยวเราต้องใส่แป้งอีกเยอะนะครับ สารส้มก็จะเจือจางไปเองนะครับ ไม่เปรี้ยวแน่นอนครับ พอใส่แป้งมันสำปะหลังลงไปนะครับผมก็จะคน ไปเรื่อยๆนะครับให้มันละลาย เข้ากันนะครับ อัตราส่วนนะครับผมเป็นการกะเอานะครับเพื่อนๆก็กะเอานะครับว่าทำปริมาณมากน้อยเพราะว่า มันไม่มีสูตรตายตัวอีกแล้วนะครับที่ผมทำจะเป็นการกะเอามากกว่านี่ผมเห็นว่ามันเหลวไปนิดนึงนะครับผมก็จะเติมแป้ง ลงไปอีกหน่อยแล้วก็คนดูว่า มันหนืดได้ที่หรือยังนะครับ ก็ใช้เซนส์เอานะครับใช้ความรู้สึกเอานะครับเพื่อนๆก็ลองกะกะเอาดูนะครับ ดูเพื่อเป็นแนวทางไว้นะครับ เนี่ยประมาณยืดประมาณนี้ผมก็คิดว่าน่าจะใช้ได้แล้วครับ แต่ความจริงอาจจะเหลวได้กว่านี้อีกนิดนึงนะครับ โอเคพอยืดประมาณนี้ก็ถือว่าได้แล้วนะครับ ต่อไปนะครับผมก็จะหากระจาดนะครับมาใส่ทับทิมนะครับรองนะครับ เพื่อนๆก็หากระจาดที่มันมีรูอยู่ข้างล่างนะครับ เพื่อจะให้น้ำในทับทิมไหลออกได้นะครับ แล้วก็ผมจะใช้กระดาษนะครับที่ผมใช้นี่จะเป็นกระดาษ ห่อข้าวมันไก่นะครับ แล้วผมจะฉีกไอ้ที่เคลือบๆมันๆเนี่ยออกครับเพราะว่า น้ำจะไหลลงออกไม่ได้ครับ เพราะว่าทับทิมเนี่ยเราต้องการ ทิ้งเข้าไว้ให้แห้งนะครับถ้าเกิดน้ำไปขังอยู่ข้างในทับทิมจะแห้งยากนะครับ เนี่ยครับก็จะเป็นกระจาดที่มีรูนะครับ แล้วผมก็จะจ้วงลงไปเลย ใช้คำว่าจ้วงใช่ไหมกดลงไปนะครับ เป็นพิมพ์นะครับ กดลงไปแล้วก็ จัดกระดาษให้เรียบร้อยนะครับที่เป็นยับยับอยู่ข้างๆก็อาจจะจัดนิดหน่อยนะผมไม่ค่อยได้จัดอะไรมากมายนะครับก็ โอเคนะครับ <laughs> หยวนๆไป ก็ได้แล้วนะครับพิมพ์นะครับ ใส่ทับทิมของเรานะครับ ก็นำทับทิมที่เราทำไว้นะครับผสมไว้ที่แรกนะครับลงมาใส่เลย แต่ก็เพื่อนๆก็ใส่แค่ครึ่งเดียวก่อนนะครับเดี๋ยวอีกครึ่งนึงนะครับเราจะ เอามาใส่สีแดงนะครับ ทับราดไปข้างหน้านะครับ ก็เทเลยก็ได้ครับ ครับแล้วส่วนในเรื่องของกระดาษนะครับเพื่อนๆก็อย่าใช้กระดาษที่หนาจนเกินไปนะครับเพราะว่าน้ำจะผ่านกระดาษ ไหลออกไม่ได้นะครับแล้วจะทำให้ทับทิมของเพื่อนๆนะครับไม่แห้งนะครับ ที่ผมใช้นี่ก็จะเป็นกระดาษข้าวมันไก่นะครับมันจะบางนิดนึงนะครับ ต่อไปนะครับผมก็ จะใส่สีนะครับ ในแป้งส่วนที่เหลือนะครับ แต่ที่ผมใช้นี้จะเป็นสีชมพูนะครับแต่ความจริงอ่ะเขาจะใช้สีแดงนะครับแต่ว่าสีแดงผมหมดนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมจะใช้สีชมพูแทนไปก่อนนะครับแต่ความจริงที่ผมเคยทำนะครับ คลิปก่อนหน้านี้นะครับเป็นลอดช่องสิงคโปร์นะครับก็มีวิธีการทำทับทิมอยู่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆก็ลองไปติดตามชม คลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับเป็นคลิปลอดช่องสิงคโปร์นะครับ ทำสามอย่างเลยครับทำ ลอดช่องสิงคโปร์นะครับทับทิมเหนียวนะครับแล้วก็ของแคงนะครับในคลิปก่อนตามไปชมได้นะครับ นี่ต่อไปผมก็จะคน ให้เข้ากันนะครับ ให้สีเข้ากันได้ดีนะครับก็ เข้ากันประมาณนี้ก็ถือว่าได้แล้วนะครับ โอเคเราก็จะนำไปราดเลยนะครับ ทับสีขาวที่เราใส่ไว้เมื่อสักครู่ สังเกตนะครับขอบข้างๆกระดาษเห็นไหมครับน้ำก็จะซึมออกนะครับ ถูกต้องแล้วนะครับ กระดาษที่บางนะครับน้ำจะไหลผ่านออกได้ง่ายนะครับก็จะทำให้ทับทิมแห้งเร็ว เพื่อนๆก็ราดไปเลยครับสีแดงเกลี่ยให้ทั่วนะครับให้ทับสีขาวให้ทั่ว เพื่อเวลาที่เอาไปหั่นนะครับสีจะได้ออกมาเสมอกันสวยครับ ครับก็เทให้หมดเลย โอเค ได้แล้วก็นำไปพักไว้นะครับสิบห้านาทีถึงครึ่งชั่วโมงนะครับถ้าเกิดเร็วหน่อยก็ตากพัดลมไว้ก็ได้ครับให้แห้ง ให้น้ำไหลออกได้นะครับ โอเคครับตอนนี้นะครับก็ไม่ถึง สิบห้า นาทีนะครับ แต่ผมนะครับใจร้อนนะครับ โปะแป้งลงไปเลยครับ การโปะแป้งนี่ก็เพื่อจะเป็นการซับความชื้นของเขานะครับ ให้แห้งเร็วยิ่งขึ้น เพราะว่าเวลาเราน้อยนะครับ เราก็จะซับแป้งเพื่อให้แห้งเร็วเลย เป็นวิธีทางลัดนะครับ แล้วก็เพื่อนๆก็คว่ำพิมพ์ลงเลยครับ ดึงกระดาษออกเลย ก็ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะมาหั่นกัน วิธีการหั่นก็มีเคล็ดลับอยู่นะครับ นั่นคืออันดับแรกนะครับ มีดนะครับสำคัญที่มีดนะครับ ต้องคมจริงๆนะครับ ถ้าเกิดใช้มีดที่ทื่อเนี่ยมาหั่นนะครับ แป้งแตกแน่นอนครับ ยังไงก็แตกนะครับ มันจะไม่เป็นแผ่น มันจะไม่เป็นเม็ดนะครับ ยังไงมีดก็ต้องคมไว้ก่อน แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ การหั่นนะครับ ก็คือใช้วิธีการหั่นมีดเดียวแล้วก็ลงไปเลยทีเดียวนะครับ ไม่มีการขยักขย่อนนะครับ ถ้าเกิดขยักขย่อนปุ๊บแป้งก็จะแตกแน่นอนนะครับ แตกเหมือนกัน จ้วงเดียวนะครับ ใช้คำว่าภายในมีดเดียวกดลงไปทีเดียวนะครับ ไม่มีการขยักขยักขยักนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดขยักก็คือแป้งแตกแน่นอนนะครับ แล้วทับทิมที่ออกมาก็คือจะไม่สวยนะครับ นะครับ ก็ซอยไปเลยครับ ใช้คำว่าซอยอะไร ซอยยิกยิกป่ะ <laughs> ไม่ใช่นะครับ ซอย ซอยไม่ยั้ง ใช่ป่ะ <laughs> โอ้ใช้ศัพท์เลยดีวะ ก็ซอยไปแล้วกัน เออ ซอย ซอย ซอยไปนั่นแหละ ก็ซอยไปนะครับ ก็ใช้กระจาดเดิมเนี่ยครับ ที่เราใช้รองทับทิมแต่ที่แรกนะครับ เป็นการ reuse นะครับ ใช้อุปกรณ์ซ้ำ เพื่อที่ไม่ได้เป็นการใช้อุปกรณ์เยอะนะครับ พอหั่นเสร็จนะครับ ผมก็จะร่อนแป้งส่วนที่เกินออกนะครับ ทำไมต้องร่อนแป้งส่วนที่เกินออก เพราะว่าเศษแป้งเล็กๆพวกนี้นะครับ ถ้าเกิดนำไปลวกด้วยกันนะครับ น้ำจะมีความเหนียวข้นมากนะครับ แล้วก็จะทำให้ไปเกาะกับตัวทับทิมของเรานะครับ มันจะเป็นกระจุกกระจุกนะครับ จะทำให้ตัวทับทิมของเรานะครับ ออกมาไม่สวย ก็ร่อนแป้งส่วนที่เกินออกไปครับ ก็หั่นให้หมดเลยครับ เออ แต่ทับทิมเนี่ย ผมเห็นที่ตลาดไทยนะ มันมีหลายสีมากเลย ไอ้สีเขียว สีเหลือง สีส้มเนี้ย โอ้โห ตอนแรกนึกว่ากีฬาสี โอ้ หลายสีจริงๆ แต่ความจริงทับทิมมันก็จะมีแต่สีแดงใช่ไหม เออ ทำทับทิมตามธรรมชาติจริงๆของเขามันจะเป็นสีแดงนะครับ ต่อไปนะครับ ผมจะหั่นเป็นตัวยาวนะครับ มันจะมีตัวเต๋าเล็กใช่ไหมครับ แล้วก็จะเป็นตัวยาว ตัวยาวนี่หั่น เล็ก บางหน่อยก็ได้ครับ เพราะว่าเวลาหั่นถ้าเกิดหั่นหนาไปเวลานำไปลวกนะครับ ตัวมันเวลาอืดขึ้นแล้วตัวมันจะใหญ่ขึ้นอีกนะครับ พยายามหั่นซอย ซอยยิกๆนะครับ ซอยให้บางนิดนึงนะครับ ให้เส้นเล็กนิดนึง แล้วก็ วิธีเอาขึ้นก็จ้วงมีดทีเดียวเลย เพราะว่า ระวังไม่ให้มันแตกนะครับ ครับ เราหั่นกันเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็ ถึงวิธีการลวกแล้วนะครับ ก็ตั้งน้ำนะครับ พอเดือดแล้วน้ำต้องเดือดจัดนะครับ เพราะว่าถ้าน้ำไม่เดือดจัดเนี่ย ลงทับทิมไปคือติดกันแน่นอนครับ ต้องเดือดจัดแล้วก็ ผมจะลวกตัวยาวก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดลวกตัวสั้นก่อนเดี๋ยวตัวยาวมันจะหักซะก่อนนะครับ หักก่อนหมดนะครับ ก็ ลงทีเดียวนะครับ แล้วก็รีบคนนะครับ ถ้าเกิดไม่รีบคนมันจะติดกันง่ายนะครับทับทิม นะครับ พอเดือดสักพักนะครับ ก็หรี่ไฟลงเช็คดูว่าลอยหรือยังนะครับ เขี่ยๆดู ถ้าลอยแล้วก็รีบตักขึ้นเลยครับ อย่าทิ้งไว้นานนะครับ ถ้าทิ้งไว้นานมันจะเละเกินไปนะครับ เพราะว่าในทับทิมนะครับ ลักษณะของทับทิมที่สวยนะครับ ก็จะเป็นใสข้างนอกแล้วจะเป็นไตขาวข้างในนิดหน่อยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของทับทิมที่สวย พอตักเสร็จก็ลงแช่น้ำเลยครับ น้ำเย็น หรือน้ำอุณหภูมิปกติก็ได้ครับ ก็ลวกต่อไปให้หมดเลยครับ เออพูดถึงในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ เป็นคลิปสาคูบัวลอยนะครับ ก็มีเพื่อนๆนะครับ มาคอมเมนต์ติชมกันมากมายนะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับ ที่สำหรับคำติชมนะครับ ส่วนมากคำแนะนำก็จะเป็นว่ามุมกล้องนะครับ ขอให้ผมปรับมุมกล้องใหม่นะครับ ผมมาดูเออมุมกล้องมันก็ไม่ดีจริงๆ ผมก็น้อมรับนะครับคำติชมแล้วก็ผมก็จะปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นนะครับ ยังไงก็ฝากช่วยติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็น่าจะ โอเคขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็ลดเสียงดนตรีลงนะครับ พูดให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น แล้วก็ ปรับมุมกล้องใหม่นะครับ ก็หวังเพื่อนหวังว่าเพื่อนๆนะครับ จะ โอเคนะครับ พอใจนะครับ ผมก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ ยังไงก็ฝากขอติดตามด้วยนะครับ ครับ ตอนนี้ผมก็ลวกเสร็จแล้วนะครับ ทับทิมเหนียวก็ ออกมาก็สีก็โอเคนะครับ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ ก็ ใสนะครับ เนี่ยผมจับดูนะครับ ลักษณะของทับทิมที่ดีนะครับ จะไม่เหนียวติดมือนะครับ มันจะร่อน มันจะลื่นนะครับ เพราะว่าเราใส่ สารส้มนะครับ นิดหน่อย สารส้มเนี่ยจะเป็นตัวช่วยมากนะครับ จะไม่ให้ทับทิมเนี่ย เหนียวหนืด เละ นะครับ จะมีความลื่น กินอร่อยแน่นอนครับ เหนียวนุ่ม นุ่มในครับ นุ่มใน ต่อไปนะครับ เราก็จะมาปรุงน้ำกะทิกันครับ เพื่อจะนำไปกินกับทับทิมเหนียวนะครับ ผมก็ใส่กะทิ นะครับ แล้วก็ใส่น้ำ เพื่อนๆก็กะเอานะครับ ว่าต้องการความมันมากมันน้อยทำเยอะน้อยยังไงก็ ปรับปรุงเอาตามที่ทุกคนต้องการนะครับ ต่อไปนะครับ ผมก็จะใส่เกลือเล็กน้อยนะครับ เกลือนี่ก็จะเป็นเหมือนชูรสของขนมนะครับ เพื่อไม่ให้ น้ำกะทิเนี่ยมีความ จืดชืดจนเกินไป เกลือก็จะเป็นตัวชูรสนะครับ ให้มีความมันเค็มปลาแรมนะครับ พอดีนะครับ ต่อไปนะครับ ผมก็จะใส่ครีมเทียมนะครับ ถ้าเกิดใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ครับ ก็ไม่จำเป็นนะครับ แต่ที่ผมใส่นี่คือจะให้เป็นเคล็ดเล็กน้อยนะครับ เพื่อที่จะให้น้ำกะทิเนี่ยมีความนวลเนียนเข้ากันนะครับ ไม่แยกชั้นไม่ตกตะกอนนะครับ ก็เป็นเรื่องของหน้าตาขนมนะครับ เพื่อเป็นเคล็ดลับนิดหน่อยนะครับ ไม่มีผลต่อรสชาติแน่นอนครับ เพราะเราใส่แค่นิดเดียวนะครับ ต่อไปนะครับ ผมก็จะใส่ น้ำผสม แป้งข้าวเจ้านิดหน่อยนะครับ เพราะว่าน้ำกะทิมันใส ใสแจ๋วเกินไป ผมก็จะใส่นิดนึงเพื่อให้มันมีความข้นขึ้นมานิดนึง แต่ก็ไม่ถึงขนาดข้นมากนะครับ ถึงขนาดเป็นแบบ ปลากิมอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็คือใส่ไม่ให้มันใสแหนวเฉยๆนะครับ โอ้โห ใสแหนว เพื่อนๆรู้ศัพท์อันนี้ใช่ไหมครับ ใสแหนว นั่นแหละใสปิ๊งอ่ะ ไม่ให้มันใสโจ๋งเจ๋งอ่ะ เกินไป ก็โอเคนะครับ ทุกอย่างประกอบร่างเสร็จกันหมดแล้วครับ เราก็จะมา จัดเสิร์ฟกันนะครับ จะเป็นสองแบบนะครับ แบบแรกนะครับ จะเป็นน้ำกะทินะครับ ที่เราปรุงกันเมื่อกี้นะครับ แบบที่สองนะครับ จะเป็นแบบน้ำแข็งใสนะครับ จะเป็นน้ำเชื่อมนะครับ ครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะเอาน้ำกะทิที่เราปรุงไว้เมื่อสักครู่นะครับ นำมาราดลงบนทับทิมเหนียวของเราเลยครับ ความมันนะครับ ความข้น ความเค็มปลาแรมอะไรก็พอดีนะครับ ปรุงตามที่ทุกคนชอบนะครับ ความหวานนะครับ เราจะใช้เป็นน้ำเชื่อมนะครับ ที่เราเคี่ยวไว้ตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ ราดลงไปตามใจชอบครับ ความหวานนะครับ แต่ก็ต้องหวานไว้นิดนึงนะครับ เพราะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะ นำไปกินกับน้ำแข็งนะครับ ถ้วยที่สองนะครับ จะเป็นแบบน้ำแข็งใสนะครับ ทับทิมเหนียวเนี่ยก็จะเป็นเครื่องหวานนะครับ ที่นำไปใส่กับเครื่องขนมหวานได้ทุกชนิดนะครับ พวกกระจับใช่ไหมครับ วุ้น หรือว่าสาคูอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วช่องสิงคโปร์นะครับ ใส่ได้ทุกอย่างนะครับ ทับทิมเหนียวนี่คือแบบอเนกประสงค์มากเลยนะครับ สารพัด นำไปใส่ได้ทุกอย่างนะครับ กับเครื่องหวาน เนี่ยครับ หน้าตาออกมาก็โอเคนะครับ น่ากิน ครับท้ายสุดนี้นะครับ ก็อยากจะขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่คอมเมนต์นะครับ ติชมนะครับ ติได้นะครับ ผมยอมรับ ทุกปัญหาทุกความผิดพลาดนะครับ พร้อมที่จะปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นนะครับ ท้ายสุดนะครับก็อยากให้เพื่อนๆนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจนะครับ กดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe ช่องให้ด้วยนะครับ กับช่อง เอ็ม ที on Tour นะครับ แล้วก็รายการดีๆนะครับ อร่อยแย่งซีนนะครับ ที่จะมีเมนูของหวานของคาวอะไร มานำเสนอในคลิปต่อไปก็รอติดตามชมกันได้ต่อไปครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ